หัวใจก็โดนเธอ
ขอบคุณครับ
ก็แม่ไม่เกิดจะหน้าดำแม่นอน จำจริงจริงจริงใจจริงอ่ะคำจะจะกาข้าพวกจำโดนกลมจะเจอคำคำ
อืมฝนตกค่ำ
ใช่ จริงต้องเป่าเลยเนี่ย
ๆเออเออเออยิ่งต้องป่ะเนี่ย
เขาเก่งเลยดิ
ไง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 ไอ้ใครสอน
อันไงไงไง เขาสอน
ว้าย
อ้วนอ้วน ที่ไปจ่ายไม่อ้วนอยู่นะ
ใครนะ นี่ไปตั้ง
จะตายไง
ไปว่าเขาทำไมลูก
พ่อ
หืม
อ้วกพ่อจังเลยอ่ะ
โอ้ยห่วงจริงเปล่า
จริงพ่อ พ่อล่ะจะ
อืม
หามกันไม่ไหนพ่อหา
พาวที่แปดไง
จะไปเหรอ
ครับ
อ๋อโอ้จะไปจะไปไปโลกการเนี่ยกลับบ้านเนี่ยทีเนี้ย
บาย อืม
ไปจะบวนเนี่ย
กลับไปเพชรบูรณ์
อืม
ไปกี่วัน
ยังไม่รู้เนี่ย
เอาไปแล้วไม่ห่วงพ่อไง
ไม่ได้เนี่ยพ่อโหมาดิพ่อมาไง
อืม
พ่อมาดิเนี่ยก็เรียกไปนี่
อืม
ไปจีจับหนู
อืมอืมอืม
จับหนู แล้วก็ย้ายไปมิตรบูรณ์ได้ย้ายไปมิตรบูรณ์ได้
อืมอืม
เนี่ย
อ้าวลืมเลย
ชุดอบต
กูเอาเสื้อผู้ใหญ่บ้านมาคืน
ฝากที่พี่โอ
เนี่ยชุดชุดผู้ใหญ่บ้านไหนดูดิเอาเอาหูมาดิอันนี้แขวนหูไว้
มา ไอ้ โอ้โอ้นี่ไอ้บ้านไงบ้านเจ็บ
เอา ให้ไว้บ้านเลยทิ้งไปเลยไม่ต้องใช้แล้วเขาไม่ต้องใส่แล้วไง
โอ้โอ้ แล้วใช้เนี่ยใบพ่อเนี่ยเบิ่งยังไงอะ ยามจะกลัวปากไทยเทียผ่าน หัวไปวังเดียวเที่ยวเดียวเที่ยวคุง วัน จะเปลี่ยนใจเทียบปีใจจะไม่กัน เมื่อกันอย่าเทียพา แต่จะพาแทงกาย หัวใจก็จนเธอ งามตาประดัวเพียงกายที่ตัวใจแม่เออเด็กเด็ก เออ
เยี่ยม
เทียบเปียจากเทียบไปว่าก็ค่อยเธอโอ้เธอจะโดนนั้น ดันทางดันยา ดันหน้าดำแม่นอน จำจริงจริงจริงใจจริงอ่ะคำจะจะกาข้าพวกจำโดนหาจากบ่ใจเกเจียใจประจนอาดาเปียนอนจะเพียใจ
เออ
กาบจะกลัวปากไทยดูเย่
เยี่ยม
หัวก็แม่ไปคืนโมเชื่อไปเชื่อจำใคร แอะนี่อย่างดีไปวันเดินจ้าใจ พวกใครก็พวกคอยเปียโพลอยเปียวัน
โอเค พอป่ะ
เปียวันจะกลับมา ยังไงโอ้ยังไง
เก่งมาก อืม
ยังจริงจริงจริงใจจริงอ่ะผมจะไม่เคยพูดกันโยนหาจากหัวใจเคยเจอจะประจอนอย่าจะพี่นอนจะเปลี่ยนใจ
พอแล้วหนูหู
หยุด ยอม
โอ้ไหว
ใครคง
ขอบคุณครับ
ก็แม่ไม่เกินเมื่อเชื่อบาเชื่อจำใคร
อืม
หาปีกันเยือเพียงวัน ใจ
เอาข้าวเลยไหม ยังยังพ่อ ไก่บ้านปะเนี่ย
กระเจาะ
ไก่ตอน ตอนหนึ่งหรือตอนสอง
จองสอง
ตอนสอง
กูนี่ดังไงเนี่ย กูจะจองไหมเนี่ย
ไอ้แย่แย่แย่
กระชอนเชิญ
ไม่เล่น
เนี่ยมืดเลยเนี่ยฝนมาเลยเนี่ย
ฝนมาเลย
เนี่ยหยุกเข้าพ่อ
ฝนมีเพลงไหมเพลงเกี่ยวกับฝนมีไหม
มีครับ
ร้องไงครับ
เริ่มเข้ามา
อย่าง
เราที่หก
อืม
กลมจะเจอคำคำ
อืมฝนตกค่ำ
ใช่ อันนี้น้ำท่วมนี่
ๆเอาน้ำท่วมมีไหม
มี
ร้องไงอ่ะ
น้ำท่วมก็พาเจ็บความบงเล แม่ว่า แม่ก่อยก่อยก็แลจะการที่พวาย
โอ้โหสุดยอด
เนี่ยในน้ำท่วมมีนะเนี่ย
โอ้โหน้ำท่วมก็มีด้วยติ๊งต้องมีไหมติ๊งต้อง
ใช่ ก็แกงบอก
<laughs> ไหนท่านั่งงองแงแก๊ง
อันอันไหนไหน
ใครสอนเนี่ย
พ่อสอน
โอ้ ไหนอามพ่อมาเนี้ยพ่อมาเนี้ย
พ่อ
ครับ
จริงจังไปเนี่ย
ไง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 อาจจะอ๋อฉอน
ใครสอน บอกแกงนี่
ไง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 
ใครสอน
หมาออสอน
อืม นี่ชอบเลย
เออชอบเลยชอบเลย
เนี่ยไม่หาไม่หา
อ๋อไม่
ไม่หาก็ จริงจังเปล่าเนี่ย
เออเออติ๊งต้องป่ะเนี่ย
เนี่ย เขาแกงไงดิ
ไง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 อะใครสอน
อันไหนไหนไหน พ่อสอน
โอ้ ยทายาเล็บมั้งเปล่า
หายเลยพ่อหายยาวันหายแล้วเนี่ย
ทานะ ทาบ่อยๆมันได้เป็นเป็นเชื้อรา
เนี่ยหายแล้วเนี่ย ใช่ตอนนี้มันหายแล้วเนี่ยเนี่ย
หายยัง
หายแล้วเนี่ย หายแล้วพ่อ
อืมอืม
เนี่ยรูปนี้เนี่ย
ทาทา
เนี่ยเนี่ยแม่แม่ฉายวัน
ดีดีทาทุกวัน
แม่ฉายวันเอา
อืม
เนี่ยเนี่ยนี่ชอบเนี่ยเนี่ย นี่ก็นี่นี่นี่
ติดไฟฟ้ายังติดไฟฟ้ายังที่บ้าน
ฮะ
ติดไฟฟ้าแล้วเหรอ
สบายอ่ะ
ติดเน็ตอ่ะ
อืม
ติดแล้วเหรอโอ้โหดีใจเลยมี
เจ็ดอ่ะ
ไวไฟ เล่นเลย
ดีดิ
โอ้โหเงาเลย
โอ้ยบ้านในเมืองในเมืองก็มีพ่อผู้หญิงมีในเมืองมีอ่ะ
สบาย ดอนเมืองมี
ใช่
โทรหาป้าตียัง
ยังบอก
ถามได้แป๊บเลยเพลงเพลง ตีตีพอตีเพลงเพลงโทรดิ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 ถ่ายละครอยู่ พอตีเป็นไงเพลงเพลงนะนะ
สวัสดีพ่อตีเพ่งเพ่ง
เออ
บุญจะเป็นเพลง
เออเออโทรเลย
นี่บุญจี
เออ
เพลงเพลง
เพลงเพลงเออ เปิดลำโพงเลย
เออไม่รับเนี่ยเนาะ
อืม
นั่งไงเนี่ย
อย่าลืมนะพักแรกเลยพอตีเพลงเพลง เขาถ่ายละคร
อ่ะ
ถ่ายละคร
นี่
ฝากข้อความเลยบอกโทรโทรโทรกลับออสหน่อยนะพ่อตี
วันนี้ก็จบกลับนะ
อืม
อ้าวนี่ไง
ใครอ่ะ
นโม
นโมไหนอ่ะ
อ่ะไอ้จูไง
ใครนะ
โมน่ะอ๋อพี่โมที่สตูที่เราไปตอนนั้นน่ะเหรอ
อ๋อ
อ่าอ่าเนี่ยเนี่ยดองเกอร์มาเนี่ย
อ๋อตัว
อ๋อส่งติ๊กเกอร์กลับไปหาพี่โม
อ้วนอ้วน จะไปจ่ายไม่อ้วนยังเหรอ
ใครนะ
รีบไปตาย <laughs> รีบไปตายไง
ไปว่าเขาทำไมลูก
ไม่ได้จะอ้วนไง
ตาอ้วน
อ๋อ
อ้วนเนี่ย
ตาอ้วน
ร้านน้ำพินเนี่ย
อ๋อหลานยายพิน
อ๋อ
ใช่
ขับสิ
ครับ
อืม
ครับทำไม
ไม่รู้สิ
นี่อะไรน้ำอะไร
น้ำเขียว
น้ำเขียวน้ำเขียวเป็นสี
สีเขียว
เออชินใจทำหน้าไง
ฮะ
อร่อยเปล่า
อร่อยมาก
อืมใครซื้อมา
พอแล้ว
<laughs>
ไปเดี๋ยวไปลงเครื่องนี่โอ้
เครื่องเดียวนี่เครื่องภาษี
ยังไม่ที
เออ
ไอ้ตัก
ใครนะ
ไอ้ตัก
แม่ตั๊ก
ใช่เนี่ย
ทำอะไร
ทำไม
เป็นบทนี่เนี่ย
อ๋อแบตเลยดิ
แบตหมด
ใช่
อ๋อไปเอาที่มีที่ชาร์จให้พ่อป่ะล่ะเอาที่ชาร์จไอโฟนให้พ่อสีป่ะป่ะป่ะเอาโทรศัพท์พ่อสีวางไว้นี่ก่อน
ใช่ ไม่ใช่แป๊บแป๊บแป๊บ
ไปเอามาชาร์จตรงนี้
แป๊บนึง
อุ้ยเอาโทรศัพท์มานี่เดี๋ยวเปียกฝนฝนมันตก
หยุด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 
เอาไปชาร์จที่ไหนลูก
เอาแบงค์เอาแบงค์มาเอาแบงค์
อ๋อ power bank
เอา power bank มา
อ๋อโอเคเดินดีๆดูซ้ายขวาด้วย ทีนี้ดีขึ้นเยอะ ดี
แล้วรู้ทั้งนั้นน่ะอะไรตัวชาร์จยังไงยังไงอะ
ที่บ้านเล็กได้เนี่ยผมไม่ไป
ทุกเครื่องอะ
อืม ประพาอะไรนะไม่
รถไฟฟ้า
อืมเนี่ยไปเล็กได้เนี่ยไปหมด
ไปหมดเลย รถกลัวรถไม่กลัวรถเฉี่ยวอ่ะ
ไม่ไม่กลัวก็ดูมองมองเฉย
พอมอง
มองรถเนี่ย
พอมองรถ
ใช่แล้วรถก็ชนยังไงดิ
รถชนเลยดิ
ชนจะมองแจกยังไงอ่ะ
ก็เอามาให้หมอมากิน
มันไม่เทียบจิ
กินดิบๆ
ใช่
น้ำเขียวใคร
ก่อนเนี่ย
อ๋อแล้วอูอะ
แบ่งอ่ะแบ่งกันไง
น้ำเขียวแบ่งกัน
ใช่
ทำไมถึงต้องแบ่งอ่ะ
อ่ะนี่เขาแบ่งอะไรอ่ะ
แบ่งกันทำไมทำไมต้องแบ่งกันอ่ะ
เนี่ย อ่ะอยากอยากอยากน้องเลยดิ
อ๋อรักอูรักน้องโหแล้วน้องรักอูอ่ะ
ใช่ อยากที่มา
รักมากว่ะแค่ไหน
ยี่ฟ้า
ก็พา ไอ้หน้าหมา
หยุด ไป
เออ อันนี้อะไร
ที่ จิตตี้
ของใคร
พอดี
เฮ้ย
เดี๋ยวพอชอบจะชา
ที่
อามต่อไปนี้
ที่ที่เรามาครั้งแรกเจอเขาเรานั่งมุมนี้
นั่งอย่างนี้เลยโซนโซนนี้เลยโซนนี้เลย
นั่งมุมนี้ ตอนตอนตอนนั้นยังไม่สนิทเลยนะ
ยาลาฉี
ใช่มองแบบเลิกลักเลิกลัก
อืมอ่าอ่า
ยาลาฉี
สาราสี่
อะไรนะ
ยาลาฉี
สาราสี่
ศาลาสี่อ๋อนี่ศาลาสี่ไอ้บ้านี่ไม่ใช่นี่ศาลาริมน้ำเป็นศาลาคนศพไม่ศาลาสี่อะไรนะ
ใช่ ใช่ เออลาที่ ลาที่จะโอ้ ไอ้ หยุดไป เดี๋ยวเด็กก่อนโอ้
ไอ้ทิ้งตองจริงๆเลยเจียว
อันแข็งแข็งแข็ง
เฮ้ยนี่อีกอะไรเนี่ย
จิตตี้
ของใคร
บางที
พูดถึงว่าตอนเย็นๆมันก็ไม่ร้อนนะอากาศมันก็ดีนะ
ใช่ ถ้าฝนตกอากาศดีเลยอาจารย์
อืม
กินข้าวยัง
ยัง
วันนี้กินหรือยัง
เจอแล้ว
กินกาอะไรไป
นี่บ้าป๋องเลย
ปลากระป๋องแล้วหน้ามันยังไงปลากระป๋องโอ้ย
พี่โอ ยังไง หยุด ไป
อืม
ในคลองมีปลาปะ
ไม่มี
ไม่มีมีแต่อะไร
ปิงไปปิง
ปิงหน้าไง
เอ๊ะ
วันนี้สะอาดแล้วน้ำสะอาดยัง
บอก
พ่อว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ย ว่ายน้ำเป็นไหม
ไม่เป็น
อย่าลงเล่นน้ำคนเดียวนะ
ครับบอก
เตรียมที่นอนให้อูยังเตรียมที่นอนให้อูกับภาษียัง
เดี๋ยวก็ร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้วไม่ได้นอนนะ
นอนบ่
ไม่นอน
นอนดิ
นอนไม่ได้พรุ่งนี้อูมีงาน
นอนเนี่ยชาบูอยู่กับใครอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวพ่อกลับมืดๆอืม
อ๋อไม่เป็นไร
จะยังชน
ยังบอกโอเคครับ กิ้ว
กิ้วด้วย
เอาเอาเอาพ่อ
อืม
พอตีเขามาหาลูกชายเขาอ๋อเขาคิดถึงอะไรเขาต้องมาหา
นี่อะไรอ่ะน้ำ
เขารู้
น้ำเขียว
เขารู้แล้วงั้นเนี่ย
ทำไมสีเขียว
เขาดูในคลิปกันด้วยอ่ะ
ชอบ
อืม
เขาดูในนั้นกัน
เอาโอชน
ไม่เอา
เอาเอามามามา โอเค โอ้จริงจัง โอ้น้ำลายเนี่ยโอ้
ชื่นใจ เอามันชื่นใจอ่ะอูจะกินเงี้ย
โอ้ยน้ำลาย
อ่ะชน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 
โอเค
เธอหากคิดถึงก็คุยได้แวะมาได้กำลังเงาเงาอยู่พอดีบรรยากาศน่าร้องเพลงจังเลยตอนนี้ก่อนที่เธอจะไปก่อนที่จะไม่เหลือใครให้ปากดี ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเอาไว้และโปรดกดไลค์ ตอนนี้